สวัสดีครับนักเรียนทุกคนในระดับของเกรด 6 นะครับ หรือว่าประถมศึกษาชั้นปีที่ 6 นั่นเอง วันนี้เราได้เรียนรู้ในเรื่องของจังหวะครับ นอกจากที่เราจะได้เรียนรู้เรื่องของเสียงมาแล้ว เราจะเรียนรู้ในเรื่องของจังหวะ เราจะทำอย่างไรที่เราจะได้เข้าใจในคำว่าจังหวะได้ เดี๋ยวพบกันครับในเรื่องของจังหวะและการเรียนรู้ในรูปแบบของจังหวะกัน เรามีอักษรนะครับใช้ในการแทนเสียงนะครับ แทนของระดับเสียงประกอบไปด้วย C แทนโด D แทนเร E แทนมี F แทนฟา ตัว G แทนซอน A แทนลา B แทนตัว T ครับ ให้จดจำนะครับ C D E F G A B โดเรมีฟาโซลาที อีกครั้งครับ C D E F G A B โดเรมีฟาโซลาที เราลองฝึกด้วยเสียงและการท่องจำครับ โดเรมีฟาโซลาที C D E F G A B C D E F G A B โดเรมีฟาโซลาที ลองดูนะครับ ทบทวนกันครับ C D E F G A B โดเรมีฟาโซลาที บรรทัด 5 เส้น เป็นเครื่องมือในการที่จะบรรจุในเรื่องของอักษรสัญลักษณ์ทางด้านดนตรีไปอยู่ในบรรทัด 5 เส้นนะครับ เพราะฉะนั้นบรรทัด 5 เส้นจึงสื่อความหมายของตัวระดับของเสียงนะครับ โดยที่แบ่งออกเป็นเส้นและช่อง ที่ชื่อว่าที่เราเรียกว่าบรรทัด 5 เส้นก็คือมีทั้งหมดอยู่ 5 เส้น และมีช่องอยู่ 4 ช่อง จากรูปนี้ครับ เวลานับบรรทัด 5 เส้นจะนับจากด้านล่างนะครับ 1 2 3 4 5 นะครับ และช่องก็จะนับจากด้านล่างเช่นกันครับ 1 2 3 4 นะครับ โดยที่เส้นประกอบไปด้วยเสียง มี ซอน ที เล ฟา นะครับ มี ซอน ที เล ฟา และช่องนะครับ ประกอบไปด้วยโน้ตตัว ฟา ลา โด มี ฟา ลา โด มี นะครับ และเมื่อเราเอานำ ระดับของเสียงต่างๆนะครับ มาทำการเรียงกัน ก็จะเกิดการเรียงตัวของเสียงในบรรทัด5เส้น เรียกรูปแบบนี้ว่าบันไดเสียงครับ ความหมายของบันไดเสียงก็คือลักษณะเดียวกับของบันไดเลยนะครับ ก็คือเรา ทำให้เราเดินทางที่สูงขึ้นหรือต่ำลงเหมือนกับบันไดนะครับ จากชั้นล่างขึ้นสู่ชั้นบน จากชั้น1สู่ขึ้นชั้น2หรือขึ้นหรือลง ด้วยอาศัยบันได คือลำดับของเสียงนั่นเอง แบบเดียวกัน โดยที่ชื่อ ยังคงวนนะครับ C D E F G A B C D E F G A B ถ้ามีขึ้นได้อีกก็เหมือนกันเลยครับ ใช้ชื่อเดิม เราจะใช้ชื่อเดิม แต่สิ่งที่แตกต่างคือ ช่วงของเสียงจะเปลี่ยนไปครับ ตั้งแต่เสียงต่ำเสียงกลางและเสียงสูงก็ยังคงใช้ชื่อเดิมนะครับ เรามาเรียนรู้ต่อนะครับว่า แล้วเราจะจดจำรูปแบบได้อย่างไรครับ บรรทัด5เส้นนะครับ มีการเรียงตัว มีการจัดการองค์ประกอบนะครับ และเราจะทบทวนกันครับ บรรทัด5เส้น นี่คือโน้ตตัว C ต่อไปครับ D E โน้ตตัว F โน้ตตัว G A B C และชื่อก็ยังคงวนต่อไปครับ D E F โน้ตตัว G นี่คือการเรียงตัวของบรรทัด5เส้น นะครับในระดับเสียงที่ไล่จากด้านล่างขึ้นด้านบนวิธีการบันทึก หรือบนจากล่างนะครับ เราเรียนรู้กันครับว่า จังหวะเนี่ยคืออะไร คิดไปด้วยกันนะครับ คำถามคือ จังหวะเนี่ย มีเสียงได้ไหม ในรูปของจังหวะนะครับมีเสียงได้ไหม ผมทำให้ดูว่าถ้าเป็นอย่างนี้ล่ะ คำตอบคือมีเสียงก็ได้ ไม่มีเสียงได้ไหม คำตอบคือก็ได้ แล้วเร็วได้ไหม แล้วช้าได้ไหม คำตอบคือเป็นไปได้ทั้งนั้นเลย แล้วอะไรที่เราเรียกว่าจังหวะ คือคำว่าสม่ำเสมอนั่นเอง จะเร็วก็ได้จะช้าก็ได้แต่สิ่งนั้นต้องสม่ำเสมอ ไม่ช้าช้าเร็วเร็ว เร็วมั่งช้ามั่งไม่ได้ ไม่ฉะนั้นเราไม่สามารถที่จะกะระยะได้ ผมยกตัวอย่างอย่างนี้ว่า ถ้าเราพูดถึงการใช้ตาเรา กะระยะ เรามองเห็นนี่คือ1เมตรนี่คือ1ฟุตนี่คือ1เซนเรากะระยะเซนต่อเซนได้ เรากะระยะเมตรต่อเมตรได้นี่คือ1เมตรนี่คือ5เมตรเรากะได้ นั่นคือการใช้สายตาในการกะระยะ เช่นกันตอนนี้เราจะใช้หูเราจะใช้ความรู้สึกเรา กะระยะของเวลา กะระยะของเวลาในที่นี้คือจังหวะนั่นเอง เรา กะจังหวะ ที่มีช่วงจังหวะเท่าๆกัน ยกตัวอย่างเช่น การกะระยะ1นาที การกะระยะ5นาที การกะระยะ10นาที นี่หน่วยกว้างๆนะครับแต่ในทางด้านดนตรีเนี่ยเรากะระยะนับเป็นวินาที เช่น 60 ต่อนาที ก็เท่ากับวินาทีนั่นเอง ต่อวินาทีวินาที นับระยะไปเรื่อยๆ ในทางด้านดนตรี ก็เป็นแบบนั้นแหละครับเราเล่นกับเวลาเราเล่นกับจังหวะ ที่เราเรียกว่าจังหวะคือเราเล่นกับเวลานั่นเอง ผมมีตัวอย่างมีวิธีการเรียนรู้เพิ่มเติมไหม ผมจะใช้คำศัพท์ภาษาอังกฤษนั้น และรูปภาพในการสื่อความหมาย แบบนี้ครับ ไข่ในภาษาอังกฤษคือ egg นะครับ egg ไข่คือ egg และไก่แทน chicken นะครับ chicken ผมจะเอาแค่สองรูปนี้มาเรียนรู้กัน egg และ chicken ให้อยู่ในรูปของจังหวะ เราจะพูดเห็นภาพและคำศัพท์เหล่านี้ ให้อยู่ในรูปของจังหวะ ลองไปด้วยกันนะครับ สื่อความหมายด้วยกันนะครับ ข้อแรกคือ egg นะครับ และ chicken โดยกำหนดจังหวะความเร็วโดยประมาณนี้นะครับ เคาะไปด้วย egg egg chicken egg chicken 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 egg ลองดูครับ one two three go egg egg chicken egg chicken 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 egg นักเรียนลองมั่งนะครับ 2 3 4อีกครั้งนะครับ egg egg chicken egg chicken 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 egg ลองดูข้อ2มาครับ ในรูปแบบจังหวะเท่าเดิมนะครับ 1 2 3 4 egg chicken chicken egg chicken egg chicken egg อีกครั้งครับ 1 2 3 4 egg chicken chicken egg chicken egg chicken egg เกิดความสนุกเลยครับ เราเพียงเอาแค่คำศัพท์ไปบวกกันกับจังหวะนะครับ ต่อไปเราจะเข้าสู่ในเรื่องของทางด้านดนตรี เราจึงจะแปลงนะครับ egg เป็นตัวอ่านว่าทากันครับ egg เนี่ยนะครับ แปลงเป็นโน้ต1จังหวะ พูดคำว่าทา และ chicken เป็นคำว่าทิทินะครับ เป็นสองคำนะครับ เป็นทิทินะครับ ทาและทิทิ เดี๋ยวผมสร้างเป็นตัวอย่างไปก่อน 1 จังหวะและเขบ็ต1ชั้น เป็นทาทาทิทิทา ทิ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 ทานะครับ ลองด้วยครับกำหนดจังหวะให้ครับ 1 2 3 ไป ทาทาทิทิทาทิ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 ทา อีกครั้งปะ ทาทาทิทิทาทิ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 ทา เหมือนเดิมนะครับ เราจะใช้ในข้อ 4 บ้าง 1 2 3 4 ทาทิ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 ทาทิทิทาทิทิทา อีกทีไป ทาทิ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 ทาทิทิทาทิทิทา ข้อ 5 บ้างนะครับ 1 2 3 4 ทิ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 ทาทิทิทาทิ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 ทา อีกครั้งไป ทิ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 ทาทิทิทาทิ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 ทา เห็นไหมครับเราเอาเพียงแค่จังหวะ จากนี้ไป เราก็ได้เรียนรู้แล้วครับ ว่ารูปแบบแบบนี้ 1 จังหวะ รูปแบบนี้เป็นครึ่งเดียว ในภาษาดนตรีเราก็เรียกว่าโน้ต ตัวดำและเขบ็ตนั้นนะครับ เล็กๆน้อยๆเอามารวมกันเอาจังหวะมารวมกันการสื่อความหมายในทางด้านโน้ตดนตรีมารวมกันครับ ฝากนักเรียนนะครับในการเรียนรู้ในเรื่องของวิชา Insight Music ทั้งรูปแบบของอักษรที่แทนความหมายต่อเสียงนะครับ และรวมถึงบรรทัด 5 เส้น ที่เราจะแทนความหมายต่อเสียงและเรียนรู้เรื่องใหม่ครับเรื่องของ hand sign ที่แทนความหมายต่อเสียงนะครับ ที่มีลักษณะของการใช้ร่างกายเราสื่อความหมายต่อเสียง ฝากนักเรียนทุกคนที่จะเรียนรู้เรื่องของดนตรีทบทวนเรื่องเหล่านี้ครับและเราเจอกันอีกครั้งนะครับในเรื่องของการเรียนรู้ Insight Music ครับ